สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ นะครับ วันนี้ปาพ่อแม่พี่น้องมาปลูกพริกรุ่นที่ 4 ของผมนะครับ ซึ่งปลูกในนาข้าวนะครับ ปลูกไปแล้วสามรุ่นครับ รุ่นที่ 4 ก็ปลูกในวันนี้นะครับ นะครับ สำหรับกล้าพริกของผมนะครับ ผมก็ได้เพาะตี้ถาดเพาะเมล็ดพันธุ์ผักนะครับ ผมใจ๊ถาดขนาด 105 หลุมนะครับ ต่อหนึ่งถาดนะครับ นี่ครับ บางทีอาจจะออกพ่อง บ่ออกพ่องนะครับ เป็นธรรมดาครับ ของกล้าพันธุ์พริก กล้าพันธุ์พืชนะครับ นี่ครับ ได้หน้าตางามๆ จี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็สามารถไปสั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะครับ ถาดเพาะเมล็ดพันธุ์ผักผมใจ๊ขนาด 105 หลุมนะครับ สั่งซื้อมาเป็นกล่องๆ นะครับ กล่องละ 100 ถาดนะครับ ได้หน้าตางามๆ จี้นะครับ นะครับ วันนี้ก็ปาพ่อแม่พี่น้องไปจ้วยผมปลูกพริกนะครับ โดยใจ๊พริกในถาดหลุมจี้นะครับ หลังจากที่ผมได้เตรียมแปลงคลุมเฟียงแล้วก็ตีหลุมไว้เรียบร้อยนะครับ ทำหลุมไว้เรียบร้อย เอาน้ำเข้าท่วมหลังแปลงเสร็จนะครับ ผมก็มาเช็คดูนะครับ ผ่านไป 5 วันก็สมควรได้ปลูกแล้วนะครับ นะครับ แปลงพริกของผมก็มีความกว้างนะครับ เอาเกริ่นนำก่อนนะครับ ความกว้าง 1 เมตร 80 เซนติเมตร ฮ่องนี่ 60 เซนติเมตรนะครับ ผมก็ใจ๊มาตรฐานนี้มาตลอดนะครับ แล้วก็ปลูกหลังแปลงนี่สี่ต้นนะครับ สี่ต้น เป็นแถวสี่ต้นยาวตามแปลงไปเลยนะครับ ระหว่างต้นระหว่างแถวนะครับ บอกผมกำนะครับ 50 คูณ 50 โดยประมาณนะครับ ผมก็ปลูกลักษณะอี้มาตลอดนะครับ จะทำแปลงน้อยนะครับ เพราะว่าเราทำแปลงพริกในนาข้าวนะครับ เวลาฝนตกมาครับ น้ำท่วมขังได้ง่ายครับ ถ้าทำเป็นแปลงเล็กๆ จี้นะครับ ก็จะระบายน้ำได้ง่ายครับ อ่ะครับ บ่หื้อเสียเวลาครับ ปาไปปลูกพริกด้วยกันเลยนะครับ เพราะว่าง่ายๆ ครับ ปลูกพริกในลักษณะแบบนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็สามารถเยียะตวยได้ ทำตวยได้นะครับ ปลูกพริกลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะ หลังจากที่เฮาเอาน้ำเข้าแล้ว เฮามาเช็คดูดินนะครับ เช็คดูดินว่าดินสมควรปลูกนะครับ ดินมันมาดสมควรปลูกแล้วนะครับ หลังจากที่สมควรปลูกเช็คดูดินแล้วครับ เฮาก็จะมาทำหลุมนี่นะครับ หลุมนี่บ่ยากครับ ใจ๊ไม้ปลายแหลมนะครับ ตั้งเลยครับ ทำให้มีขนาดเต้าๆ กับเบ้าของนี่ครับ เบ้าของถาดหลุมนี่นะครับ ถ้าภาษาเหนือเรียกว่าตังลุงนะครับ ทำเป็นฮูอี้แล้วครับ หลังจากเราทำเป็นฮูครับเสร็จแล้วครับ เราก็ใจ๊นี่ครับ ถอนต้นพริกมาเลยครับ นี่ครับ ต้นพริกก็มีลักษณะเป็นจะอี้นะครับ งามๆ นะครับ ถ้าเพาะในถาดหลุมนะครับ ก็จะมีฮากวิ่งงามๆ จี้เลยครับ เราก็ใจ๊นี่ครับ ใจ๊เบ้านี่เลยครับ วางลงในฮูเลยครับ นี่ครับ วางลงในฮูเลยครับ เอากดๆ ลงไป จี้นะครับ เราใจ๊ดินเข้าใส่กบตะบนเห็นนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆ เลยนะครับ นะครับ แล้วก็เอาเฟียงเข้าคลุมอี้นะครับ ไปผ่อแหมต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ มันก็ดึงออกมาแล้วครับ ดึงออกจากถาดหลุมมาจี้นะครับ นี่ครับ วางลงไปในฮูเลยครับ นี่ครับ เพราะว่าเราทำฮูนะครับ คนทำฮูก็ทำไปเลยครับ คนปลูกก็ปลูกไปเลยนะครับ กดๆ แล้วก็เอาดินเข้ามาปกจี้นะครับ นี่ครับ ดินเข้าปกจี้ ง่ายๆ เลยครับ นี่ แล้วก็มาคลุมเฟียงไว้จี้นะครับ นี่ครับ ก็เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าปลูกพริกใน ในแปลงนาข้าวแล้วก็ใจ ต้นกล้าพันธุ์พริกที่เป็นจี้นะครับ ในเพาะในถาดหลุมครับก็ทำโดยไม่ยากครับผมพี่น้องครับนะครับ คลิปนี้ดีมีประโยชน์พ่อแม่พี่น้องก็ช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไปจิ้มเนี่ยครับ จะได้ก็ปะกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ